มักเป็นไข้
สุขภาพเราบ่ค่อยแข็งแรงแสดงว่าเป็นคนบ่ค่อยแข็งแรง
อันนี้ก็บ่สำบายมันไข้หมดอันนี้
ต้องไปกวด ต้องไปกวดอยู่โรงหมอ
อืม
ต้องไปกวดอยู่โรงหมอ
พาเราไปหาหมอสุขศาลาสุขหยัง
ไปกวดเลือดไปกวดหยังหาลางเทื่อมีพยาธิหยังอยู่ใน
เออกวดแล้วเขาว่า อัน
เป็นหยัง
ขาดเลือดบ่มีเงินฮอดจะเก็บ
อืม
โอ้ขาดเลือด
เฮ็ดชนมันกับ
ขาดเลือด
มันได้หมดแล้วบ่มี
ขาดเลือดเนาะ
เฉพาะเราจังเหลืองเนาะเราขาดเลือดเลือดบ่พอ โอ้
อย่าปะเด
เหมาะ กันเท่าละมือไหม นางบุญเอออาเวียนเด้ซะ อาเวียนนั่นก็เท่าละมืออาเวียน อ่า อาลิง นางบุญกับอาริง
น้องบุญกับ อาริงเนาะ
เอ้ยอาริง สบายดีสบายดีท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอยชนบทลาวท่านผู้ชม EP นี้พาท่านผู้ชม มาชมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านคูนศรีเนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ต่อจาก EP อยู่ที่แก่งอลอง ชมความเป็นอยู่วิถีชีวิตของพระเจ้า ไปชมกันเลย
โอ้บ่แม่นเลย เข้าคุกเข้า
ชนมัน
โอ้สวนมันเอาฟืนมาพร้อม
อืม
มาแต่ให้แต่สวนก็เอาฟืนมาเลย
ทุกนะเราเพิ่ง
บดทุกแล้ว ปีหน้ากันในเฮือนหลังใหญ่เลยเด้แม่เท่านี่เฮือนหลังใหญ่แล้วนี่
ลันไง
<laughs>
มาแต่ให้แต่สวนท่านผู้ชม
ลันน้อยๆ
แน่นหนาถาวรแล้ว มันแข็งแรงดี
ลูกไผ่บ่คนนั้นลูกไผ่บ่
ลูกชาวแม่ห้างเขาปะ
ลูกสาวเนาะ เขาไม่ห้าง
เป็นไข่กับเขาไปช่องฮอต
โอ้บ่สบายเลยเขามาส่ง
ว้าย
เจ็บไข้ได้หนาวดุโพดเนาะ
ลูกเจ็บไข้ได้นาว
โอ้ บ่อยู่ดีมีแห้งเรามาส่งบ่
ภูมิต้านทานบ่ดีเนาะ
อืม
แล้วเขาก็เลยมาส่งหาลังเทื่อว่าอยู่พี่อาจจะบ่เจ็บบ่ไข้ก็มี
เจ็บคือกัน
เจ็บกันเนาะ
หัก มือดีก็ดีมือเจ็บก็เจ็บ
เนี่ยนะก็เป็นเนาะเจ็บไข้ได้หนาว
เป็นหยังเป็นไข้บ่เป็นหยัง
เป็นไข้
มักเป็นไข้
สุขภาพเราบ่ค่อยแข็งแรงแสดงว่าเป็นคนบ่ค่อยแข็งแรง
อันนี้ก็บ่สำบายมันไข้หมดอันนี้
ต้องไปกวด ต้องไปกวดอยู่โรงหมอ
อืม
ต้องไปกวดอยู่โรงหมอ
พาเราไปหาหมอสุขศาลาสุขหยัง
ไปกวดเลือดไปกวดหยังหาลางเทื่อมีพยาธิหยังอยู่ใน
เออกวดแล้วเขาว่า อัน
เป็นหยัง
ขาดเลือดบ่มีเงินฮอดจะเก็บเฮ็ดชนมัน
โอ้ขาดเลือด
ขาดเลือด
กับ มันได้หมดแล้วบ่มี
ขาดเลือดเนาะ
เฉพาะเราจังเหลืองเนาะเราขาดเลือดเลือดบ่พอ โอ้ ถือว่า เลือดบ่พอนี่อันตรายได้เลือดบ่พอเนาะเราซื้อได้นางนี่ซื้อได้
เงิน
นางเงินเนาะ ไปกวดแล้วเขาว่าเลือดบ่พอ โอ้ เลือดบ่พอเนาะ เลือดบ่พอนี่ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่แล้ว เงินคำก็หลายเลือดบ่
บ่มีเงินบ่มีคำ
โดย
เฮ็ดอะไร
โอ้เนาะสิมีแนวทางซอยเหลืออยู่บ่เนาะเฮาก็เอ้าแล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
อืม
นางเงินเนาะ
นางเงิน
บ้
บ้านคนซ
านคุณศรีเมืองนองแขวงสะหวันนะเขตเนาะ
ี อืม เรา
ขาดเลือด ไปกวดแล้วเขาว่าขาดเลือดเนาะ
เขาว่าไปขาดเลือด
เจ้าเจ้าเจ้า
บ่มีเงิน
เจ้าเจ้า
ข้าวกินก็บ่มี
เจ้าเจ้าเจ้า อ่า
ของเอต
หนาวเนาะโอ้หนาวแห้งขนาด บรรยากาศยามแลงๆท่านผู้ชมเนาะโอ้ยมองนั้นมองบนตักน้ำเลยท่านผู้ชม
บ้านเจ้าก็หนาวบ่
หนาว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 คือกันอยู่ไสกันตอนนี้เพิ่นกำลังถ่าหมู่อีกผู้หนึ่งท่านผู้ชมถ่าอยู่เทิงเฮือนถ่าไปตักน้ำเยิงตะบืนปอนะ
Đó mẹ này đó tao.
เออเพิ่นไปตักน้ำกินเด้องวยครับ
Ừ. <laughs> Chào mà cái tiền đó ngọ ngùngเลย ไหวก็จัก
อันกี่กระมุนบ่กี่กระมุนบ่
มองหรอ
กระมุน
อืม
ผู้สาวถ่าผู้สาวอีกผู้หนึ่งไป
cái chắc ngon cái cha đâu nè đã lép รอบcứ hắm
เว้าภาษามังกรนะท่านผู้ชมเว้ยบ่จอยบ่อยากเข้าใจปานใดได้ภาษามังกรนะเข้าใจบ่หลาย แต่อาศัยว่าพอจะคร่าวๆพอจะเดาออก
นั่นไงละเจ้าเนี่ยปลารัก
เออให้รับจูหนึ่งจ้าหนึ่ง
รัวหักฉันไปนี่จูแต่รักโต
คือละจูแต่ร้องเต้คืออะไร
แม่นะลงน้ำช่าง
ฮะ
ลงน้ำช่าง
ผู้เรียนผู้เรียน
ลงปลาเลียดเจ๊ลงปลาให้กับลงปลาเลียดปลาเลียดนั่นแหละลงแม่ได้
เออ
โอ๊ย ว่ากินน้ำควัน ง่าย
<laughs> โอ้แล้วนุ่งเสื้อข้างในนะเมื่อกี้นี่นุ่งเสื้อสายเดียวเพิ่นนุ่งเสื้ออันนั้นข้างในบัดนี้
เพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นนี่ ฮู้ความลาวแต่น้อยเดียวเพิ่น
อ่า
ฮู้ความลาวปานใด
บ่ฮู้นำกันหมดสองคนนี่ <laughs> ถือว่าเพิ่นออกมาตักน้ำไกลอีหลีท่านผู้ชม อยู่นี่บ่ โอ้
น้ำออกบ่
น้ำบอกบ่ บ่แม่นน้ำห้วยน้ำบ่ น้ำสร้างหั่นละน้ำบอกบ่
Ya poti you know pan kan tang to kan kan quan kiện chân ta.
จักพากันเว้าไปซั่นเด้อ โอ้ยายวินเนี่ยงวยตั้งไหนบ่
เออ
เดี๋ยวน้ำนี่กินเบิดบ้านบ่
หมดบ้านเลย
วิดีโอตามนี้เลยนี่เลย
บ้านกินน้ำนี่ คือว่า เพิ่นเคยอยู่ป่า เพิ่นเลือกบ่อนแหล่งน้ำกินเลย
อยู่ใกล้น้ำกิน
เพิ่นซีมเบิ่งแต่ละห้วยน่ะห้วยใดแซ่บห้วยใดบ่แซ่บ ในห้วยใดแซ่บเพิ่นกล่าว
เยอะร้อยบาทรักในน้ำพุเตาบาทรักนะรักหัก อย่าปะเจ
เหมาะ เขาเท่าละมือไหม
บุด
นางบุญ เออเวียนเนี่ยซะ เวียนเนี่ยก็เท่าละมือเวียน
เออ จะมาจะเล็ก
อาลิง
เออ
นางบุญกับอาริง
น้องบุญกับ อาริงเนาะ
เอ้ยอาริง
น้ำอยู่นี่นะ
บุญยึดเลยฮะ
ถือว่าน้ำอยู่นี่แซ่บ กินโอ้บุญออกอยู่
พ่นออกเลยเนาะ แห้งนะ
จุดขาวๆ
เออโยบอกว่า
คือว่า
ไปปตีหนัวมาอยากให้ไปมีอ่ะมัน
กินตลอดปีเลยบ่ถามเพิ่นดูหมูแห้งบ่
ออนไปดอย
เดาะใน สแรดตะบุญ
แซ่
สแรดเต้บ่
แซ่แทบ
แห้งคือกันได้
แห้งคือกันบ่
อย่าอยากจากนี่จะปัดแบบตัวนัว
เดือน4เดือน5เดือน4เดือน5 นะแห้งท่านผู้ชม
เออฮาเลย
ใช่มันน้ำเต้าอยู่เนาะ
เยอะกว่าหักเราคงกำติดเนี่ยตอน
เหลือมากเดียวเท่านี้อารวยนี่เนาะ อารวยเหลือมากเดียว
มาออกได้บ่มารวยมาออกนะ และไม่ตะบื้นเอารวย อึดแล้วเขาบ่ค่อยนิยมใส่ละ
เอาเลย
เพราะว่าหมายถึงน้ำเต้าท่านผู้ชมอรวยนี่เนาะ
มากน้ำเต้า
ตามไม่ทางอะไรบนเลยนี่นะเราเจ็บเราเจ็บเรา
เออมัน มีกระตุ้งน้ำนี่ก็ใช้กระตุ้งน้ำนี่สะดวกกว่าเพิ่นว่ามันบ่แตกเวลาตก ถ้ามักน้ำเต้านี่ถ้ารูดมือคือ
ว่ามันปะรักเติน
ตกอย่างเดียวท่านผู้ชม
มาเตินไหม นี่มันปะ
แต่เจ้าทักอยากรู้วิธีเพิ่นทักมักน้ำเต้านี่นะ
Vai nè mẹ làปะละบนเอ้ย
แต่ว่ากิน
แกยาปะตีอ่านมาจุบ
บ้านๆเนาะน้ำ
จุบกระแดงเมียนกเปื้อกเปื้อน
บ่อนี่
เพิ่นเว้าภาษามังกรเลยท่านผู้ชมเอ้ย
เข้าใจเนาะ
บรูมังกร บ่แม่น ภาษาชนเผ่าตรีเลย ชนเผ่าบรูมังกรคือบ้านบ่จอยละ ชนเผ่าตรีบรูตรี ชนเผ่าตัว
ปารักมารัวเนี่ยมึงอ่ะโอลจางที่ทำตามร่วงทางตูนทาง แนวเนี่ยแบบมันเลยจานตูนมาเฮ้ยปอยแน่เปล่า
เห็นแต่ละบ้านแต่ละบ้านนิยมใส่กระตุกนี่แหละท่านผู้ชมใส่ขวดนี่เนาะ เพราะว่า
ไอ้ งาปา
น้ำเต้านี่ถ้ามันหลุดมือหลุดจากไม้หาตกมากระแตก แล้วก็บ่มีฝาอัดเนาะท่านผู้ชม
ใจเติบได้ก่อนเพิ่นมาเอาน้ำเนาะ
บ่คือ อันขวดพลาสติกแบบนี้เอา มันมีฝาอัดแล้วก็แล้ว
อุดมันใจเนี่ยไม่ยึดจะฮะนะ
อร่วย
แน่หลับรอยเบิดดำปอช่วยยาให้ก้ม หมอมาไอ้ ไปเดียวรอเดียวรอ อันจะไปเอาไปเอา ที่ไปเตียวเตียวรออาเบิดเตียวรอเบิ้ลเตียวหมกเออ
พอแล้ว หลังจากให้น้ำแล้วเพิ่น ก็เตรียม กลับเรือนแล้ว
ตอนนั้นก็มาตักใหม่บ่
โอ้มาตักมาอีก
ฝรั่งเตอ
<laughs> มีผู้มามีผู้เมื่อเนาะ
เฮ้ยดาวนี่
ผู้นี้มาตักใหม่ผู้นี้ท่านผู้ชม
ได้บัดนี้กลับบ้านกลับช่อง แล้วบัดนี้เนาะเต็ม
น้องเพิ่นมาส่งน้ำอาบน้ำมาฮอดเฮือนนี่เฮือนเพิ่นเด้อท่านผู้ชม ขึ้นเฮือนเพิ่นก่อน
แกตะแกงจะร้องนัว
อ๋อ เพิ่นสิเอาแพนมาชนเผ่าเพิ่นให้เบิ่งอะนะ
สบายดี โอ้
เออ
ฉันนี่เชื่อเราทำเฮ็ดคือเอานงนะ
เบิ่งเบิ่ง
เขาชื่อเลย
งามเนาะ
ลูกสาวนั่นเฮ็ด
หึ
ลูกสาวเฮานี่เฮ็ด
สานเอาเนาะ
อ้าวบุญทว่าว่าอันไทย
เออ
ใส่ผู้เฮ็ดให้มาจับเบิ่งผู้เฮ็ดฮะ
เฮ้ยบ่เฮ็ด
มาลูกสาวมา
ลูกสาวนี่เฮ็ด
เออ จับ
ทว่าว่าเลยบุญ นี่เปรมนาง
อืม
นางนี่ก็นางบุญบ่
เออ
นี่ไงนี่เฮ็ด
นางบุญ
นางบุญมีเนาะ
เป็นยา
เออ
นี่เสือมังกรมันล่ะ
เอ อก็จังอัน
นุ่งนี่นี่
นุ่งนุ่งนุ่ง
โอ้
อ่ะเธอ
<laughs>
เธอมาตาย เร็วเร็วเร็ว
ตามเองเนาะ
อ่ะ ลูกสาวเห็ด
เสื้อก็โอ้เสื้อก็เฮ็ดเองบ่
อ่ะเชื่อกับเฮาเห็ด นี่ลูกสาว
โอ
กิ้นข้าวนะ
บ่ได้แล้วเว้ย
บ่มีอาหารกิน
ขอบ
บ่
นะ
ขอบใจขอบใจได้แล้ว
เข้าใจ อันนี้เด้ผ้าหยังอันนี้
ยับมายับมาใกล้ๆนะยับมาใกล้
อจิเจดาตาลีบุญน้องเนี่ย
เอ อ
ผ้าสิ้นบ่น่ะ
บ่เพดาน
โอ้เพคือกันบ่โอ้ แพ้คือกันเนาะท่านผู้ชมเพิ่นเนาะเป็น
เออจะมัน
เป็นแพรของเผ่ามังกรเนาะนี่เนาะ
อืม
เสือก็เสือมังกร
ถือว่า แถวนี้นี่เพิ่นเฮ็ดเป็นหมดได้เนาะนับแต่
น้องน้อยเพิ่นน้องนางบุญเพิ่นอันเองเนาะ
นางบุญเพิ่นเฮ็ดเอง
อืม
แต่เก่าอยู่บ้านตะลิงพุ่นบ่
จ้า
โอ้
อยู่บ้านตะลิง
ยายเอง
ย้าย
อยู่บ้านตะลิงแล้วย้ายมาอยู่พี่
ย้ายมาอยู่พี่
โอ้ในเฮือน นางบุญบ่ลูกเจ้านางบุญบ่
นางบุญ
นางบุญเนาะท่านผู้ชมครอบครัวนางบุญ
นางบุญครอบครัวน้องบุญ ไปแล้ว บ้านคุณศรีท่านผู้ชมเนาะเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต เนาะมีเฮือน
แต่ว่าบ้านตะลิงนี่โอ้หลังใหญ่เบิดแล้ว เฮือนหลังใหญ่เบิด
มาอยู่พี่ได้จักปีเลยพอ
2 ปี
2 ปี
โอ้ย
เจ้า
โอ้เจ้าเจ้าเจ้าได้แล้วเจ้า
นี่
ขอบอกขอบใจหลายๆ
ค่ะ
เพิ่นกับปะเฮือนมาพี่เลยเด้เพิ่นว่าเฮือนใหญ่กับปะเลย
<laughs> โอ้ปะเลยเฮือนอยู่พุ่นนะ
ว่า
ปะเลย มันเป็นไงอยู่พุ่นมันไกลโพดบ่
บ่นี่มันละ ไปสิปะแต่พุ่นก็สิปะอยู่ ดินเพียงอยู่นี่
อ๋อ
อ๋ออยู่พุ่นมันเทิงภูเนาะ
อืม
มันยากเนาะ
เนี่ยจ้า
ย้ายครอบครัวมาเนาะ
อยากเห็ดมัน
โอ้
อยากมาเฮ็ดมัน
อยู่พุ่นมันบ่มีดินเด้เนาะ
มันไม่ดิน
ถูกต้องแล้ว
นี่ก็มีมา
ดิน
รถไปบ่ได้รถใหญ่
ไปเฮ็ดอยู่
รถไปบ่ฮอดเนาะ
อือ
การค้าขายลำบาก
อือ
โอ้เพิ่นเลยเลือกปะเฮือนอยู่พุ่นเนาะเฮือนพุ่นก็เฮือนแป้นหลังบักใหญ่ แล้วก็มาสร้างอยู่พี่ดินหลายบ่พอ
บ่มีดินนะไปเฮ็ดดินอยู่บ้านตะงะก็เป็นยา
ดินไม่เท่าบ่
พอเท้าแม่เท้า
ไม่เท่า
อาศัยว่าเฮ็ดดินพ่อเฒ่าแม่เฒ่าแต่ว่ามันการค้าขายมันสะดวกกว่าเนาะ
อืม อ่า
โอ้เลือกถิ่นที่อยู่หม้องเก่ามาอยู่ที่อยู่ใหม่เพราะว่าการค้าขายสะดวกขึ้นท่านผู้ชมแม่นๆถูกต้องแล้วเราต้องเปลี่ยนแปลงตามยุคตามสมัย ว่าซั่นซะยุคซุมื้อนี้การค้าการขายเนาะ
งามบ่เอ้ย
งามแล้วงามแล้ว
น้ำ น้ำงามบ่
ลูกสาวแม่นี่บ่
บ่
แผลสิ้น
น้ำกิน
เออน้ำบ่
น้ำกิน
งามงามงามจ้ะได้เรื่องเลย
โดยงามโดยยามเดือนหาบ่มีน้ำ
โอ้
แห้งในเดือนห้าเนาะ
อ่ะแห้ง
กินน้ำใช่สัตว์เดี๋ยวนะ
กินน้ำชีน
โอ
บ่มีน้ำ
้
ถือว่า นี่ครอบครัว หมดเท่านี้บ่หมดแล้วบ่ลูก
บ่ลูกผู้หนึง
ยังอีกผู้หนึง
ชาย
อ๋อยังลูกชายผู้หนึง
ไปลิน
เพิ่นก็ถือว่ามาสร้างครอบครัวใหม่ สร้างครอบครัวใหม่ได้2 ปีเนาะ อดเอาเดี๋ยวก็ค่อยมี ค่อยเป็นค่อยไป ดีกว่าอยู่พุ่นพัดค้าขายยากเนาะ
อยู่
นี่น้องบุญน้องบุญนี่บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่
บ่บ่ได้เข้าเอาน้อง
เอาน้องนี่เนาะ นี่ละคนชนเผ่าท่านผู้ชม
มีแต่เฮ็ดให้
เฮ็ดให้เอาน้องซอยพ่อแม่
ทุกอย่าง อือ
เนาะ น้องบุญนี่เว้าลาวเป็นอยู่บ่
เป็นหน่อยเดียว
เป็นน้อยเดียวเอาเฮียนไปเฮียนไปคอยเว้าคอยหาเป็น นี่เฮือนเพิ่นสร้างขึ้นมาท่านผู้ชม มีลูกมีเต้า
เขาบ่ได้สังเกตได้เห็นเพิ่นอยู่บ้านอารมณ์
เอาขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
บ่ได้สังเกต
ตักน้ำตามข้าวแล้วยังทุกข์
อากาศเย็นแห้งเนาะแม่เฒ่าเนาะ
ทุกข์ยาก
ค่อยค่ำลำยามแลงมาแล้วหนาวแห้งขนาดท่านผู้ชม
เฮ็ด
นี่ก็เป็นเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านคูนศรีท่านผู้ชมพร้อมน้องนั้นเราก็ได้พบกับครอบครัวของน้องบุญเนาะ ที่เพิ่นอพยพมาจากบ้านตะลิ่งมาอยู่ที่บ้านคูนศรีนี้ ย้อนว่าอยู่บ้านตะลิ่ง การสัญจรไปมาลำบากค้าขายลำบากเนาะ ถือว่าเส้นทางก็ค่อนข้างจะ มีห้วยมีน้ำเซเนาะผ่านรถรางไปบ่ฮอด พอเพิ่นก็เลยอพยพย้ายมาอยู่บ้านคูนศรีเพื่อจะทำการปลูกมันต้นสำปะหลังขายเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอเคเนาะ EP นี้จะไว้เพียงแต่เท่านี้ท่านผู้ชมพบกันใหม่ใน EP ต่อไปสำหรับ EP นี้สบายดี